ปรากฏว่าคุณอาร์ตพศุตม์ก็ยังโพสต์เดือดรัวๆทีเดียว
ไม่จบ บอกคนอย่างมึงอ่ะถ้าไม่ผิดไม่ขอโทษคนหรอกและกรูไม่จบ
และข้อความอีกข้อความหนึ่งอ่านได้ไหมเนี่ย น้องอ่าน สะกดพยัญชนะ ตัวสะกดให้ครบเนี่ยพอได้
พี่ยุทธลองอ่านดิคะ
ไม่ ไปขอโทษพ่องมึงโน่นเห็นไหมมันจะลดทอนลงใช้คำว่าพ่องไง ขอโทษละกัน ล่าสุดก็ปรากฏว่าหมออั้ม ได้ลบโพสต์ทั้งหมดแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ เหลือแค่โพสต์ขอโทษล่าสุด เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
คุณอาร์ตกับคุณอั้มใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้คนในโซเชียลเนี่ย
นี่ค่ะ
ตกค่ำเนี่ยจะมีความหวาดผวาอยู่เหมือนกัน จะมีเรื่องอะไรให้ต้องอด
อดหลับอดนอน
นอน ขอบตาเขียว ขอบตาดำไม่ใช่เขียวโดนต่อย ขอบตาดำไปอดนอนอาทิตย์ที่แล้วก็ไปติดตามเรื่องอะไร การโพสต์ไอจีสตอรี่ของพลอยเชอร์มาน
ค่ะ
ที่สุดผลปรากฏว่าเจ้าตัวมาขอโทษไป
ค่ะ
สัปดาห์นี้เริ่มเมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าอย่างนั้น ผมบังเอิญไม่ได้ติดตามเอาน้องไบร์ทเล่าไปซิมันเป็นยังไง
คือมันเริ่มจากคุณหมออั้มอิราวัตนะคะถ้าเกิดว่าใครตาม ความเคลื่อนไหวของคุณหมอผ่านทางโซเชียลหมออั้มก็เห็นข้อความนี้เมื่อคืนนี้
หมออ้ำ
พระเอกกล้ามโตท่านหนึ่ง เคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการรับละครโฆษณาพรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์โดยผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ค่าคอมใดๆแถมตอนสร้างบ้านเคยขอยืมเงินผู้ใหญ่ท่านนี้เป็นค่าดาวบ้านกว่าจะผ่อนหมดเป็นปีๆวงเล็บไม่มีดอก ทยอยคืนครั้งละหมื่นสองหมื่นมั่งไรมั่ง
และ
หลังโควิดมาพี่ผู้ใหญ่ท่านนี้ลำบากเจอวิกฤตการเงินธุรกิจที่ทำเจอหุ้นส่วนโกงเกือบจะคิดสั้นแล้วแต่กัลยาณมิตรช่วยไว้เขาลำบากเลยลองใจพระเอกกล้ามโต
โค้ดคำว่าพระเอกกล้ามโต
ว่าจะขอหยิบยืมวงเล็บเงินที่ขอยืมเนี่ยมันไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งกับที่เคยให้ แต่พระเอกกล้ามโตบอก ไม่มีให้ครับผมไม่มีเงิน แล้วโทรไปหาผู้จัดไปนินทาว่าร้ายไปเมาส์ผู้ใหญ่ท่านนี้คนที่เคยปั้นเคยช่วยเหลือตอนมันลำบากไม่มีงาน แต่กลับกันในโซเชียลพระเอกท่านนี้ที่บอกไม่มีเงินให้ยืมแล้วพยายามจะแฉผู้มีพระคุณกลับโพสต์ลงโซเชียล TikTok อวดรวยทุกวันอวยตัวเองเป็นคนดี อวดเงินเป็นปึกๆแจกลูกน้องเป็นฟ่อนๆแจกครอบครัวซื้อรถซื้อทองซื้อทรัพย์สินต่างๆที่เขียนนี่ไม่ได้มีอะไรหรอกครับจะบอกแค่ว่าคนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญ และความจริงมีหนึ่งเดียว ก็ตอแหลก็สร้างภาพต่อไปเถอะคนเขาเริ่มรู้สันดานรู้พฤติกรรมมึงแล้วและจะได้รู้ว่าเวรกรรมมันมีอยู่จริง
ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ นอกจากคำว่าพระเอกกล้ามโต
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันลุกลามต่อเพราะว่าคุณอาร์ตพศุตม์ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เมื่อก่อนก็สังกัดอยู่ช่อง3นี่แหละท่านผู้ชม ปัจจุบันก็มีงานละครแล้วก็จะมีทำหมูกรอบขายดีมากนะ
ค่ะ
ที่ยังอยากกินเลยเนี่ยคุณชายหมูกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณอาร์ต พศุตม์เนี่ยแชร์โพสต์ของคุณอั้มอิราวัต แล้วบอกค่อนข้างจะดุเดือดทีเดียวเป็นภาษาพ่อขุนรามเลยทีเดียว
มึงพูดมาเลยว่ากูไม่ฟ้องด้วยกล้าไหมเอาแล้วเอาหลักฐานมายันกูไปยืมเงินใครสรุปเรื่องคือมาแกล้งยืมเงินผมแล้วผมไม่ให้เลยเป็นเรื่องออกตัวแทนคนอื่นถ้าหมายถึงผมเปิดมานะถ้ากล้าแมนๆหน่อยอย่าลอบกัด
หมายถึงถ้าหมายถึงผม ประเด็นที่หนึ่ง
กูประกวดเข้าวงการไปเองไม่เคยพึ่งพาใคร
ประเด็นที่สอง
บ้านกูกูทำเองทุกอย่างไม่เคยยืมเงินใครแม้แต่บาทเดียว
ประเด็นที่สาม
คนมีบุญคุณในวงการมากๆบอกตลอดคือมีพี่กอบสุขคนเดียว
พี่กอบสุข ประเด็นที่สี่
กูจะอวดเงินหรือแจกใครก็เงินกูไม่จำเป็นต้องให้ใครยืมมึงรวยมึงก็ให้ยืมไปสิ
ประเด็นที่ห้า
ออกอีเวนต์ผมหาเองตลอดและไม่เคยมีใครมาหักเปอร์เซ็นต์
ประเด็นที่หก
คนที่ให้ละครคือช่อง3และพี่กอบสุขและผู้จัดช่อง3ตอนนั้นมึงรู้ดีกว่าเจ้าตัวเขาอีกนะไม่ต้องปฏิเสธนะว่าคนอื่นกูรู้ตัวว่ามึงว่ากู
หลังจากนั้น ผู้คนในโซเชียลเนี่ยเริ่มเข้ามาติดตามเรื่องนี้อย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากขึ้น แล้วก็เกิดการโต้ตอบกันอย่างดุเดือด
คือคุณอ้ำคุณอาร์ตเนี่ยก็โพสต์เพิ่มเติมด้วยคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยค่ะโพสต์ต่อจากโพสต์ยาวๆเนี่ยนะคะในทำนองว่าพร้อมเสมอนะแล้วก็แท็กไปที่คุณอั้มอิราวัตนะคะ
อาร์ตพศุตม์ก่อน
ถ้าแน่ก็มาโหนกระแสสักรอบไหมได้ข่าวนักร้องเก่าเหรอดังเพลงอะไรอ่ะไม่เคยได้ยิน
แล้วก็โพสต์ต่อเนื่องว่า
ที่เพลงไม่ดังเพราะคนดูข้างหลังไม่เห็นหรือเปล่ากินนมเยอะนะ
ขณะที่คุณอั้มอิราวัตหมออั้ม โพสต์ว่า คือไม่เข้าใจนะว่าน้องอาร์ตพศุตม์ มึงจะมาขึ้นกูขึ้นมึงก่อนทำไม และจะร้อนตัวเพื่ออะไร ถ้าหมายถึงดราม่าที่เขาลือกัน เพราะพี่ก็เขียนชัดเจนตั้งแต่บรรทัดแรกว่าพระเอกกล้ามโต พี่ไม่ได้ถึงพระรองโว้ย พี่ไม่ได้หมายถึงพระรอง จากนั้น คาดการได้ ผู้คนในโซเชียล ติดตามใกล้ชิดเลย เพราะยังไง
คือคุณอาร์ต
คอมเมนต์แท็กทนายเพื่อรวบรวมหลักฐาน
ใช่
เหมือนคนเข้าไปแสดงความเห็นต่อว่าหรือยังไง
ประมาณว่าพี่แล้วก็แท็กไปน่าจะเป็นทนายค่ะบอกเอาทุกเม้นครับในนี้ถ้าเข้าข่าย
หมายถึงทัวร์เริ่มไปหาหมออั้มใช่ไหม
ก็เลยบอกเอาทุกเม้นเลยนะถ้าเข้าข่าย
ขณะที่ยังไงต่อน้อง
คุณอาร์ตก็เข้าไปเขียนข้อความในคอมเมนต์นะคะบอกคือเป็นภาพละครที่ตัวคุณอาร์ตเป็นพระเอก เพราะว่าคุณอ้ำบอกพระรองใช่ไหมคะคุณอ้ำบอกว่าพระเอกกล้ามโตไม่ได้หมายถึงพระรองก็คือว่าคุณอาร์ตเป็นพระรอง
ไม่ได้หมายถึงพระรองโว้ย อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
คุณอาร์ตก็เลยโพสต์เป็นภาพละครที่คุณอาร์ตเล่นเป็นพระเอก
หลายเรื่องทีเดียวเช่นแม่หัวลำโพง เทพธิดาปราไหใช่ไหม
ค่ะ
นี่
แล้วก็บอกว่าอ่อนว่ะ
แล้วยังไง
คุณอ้ำก็เข้าไปตอบในคอมเมนต์นะคะบอกนี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าจะร้อนตัวเรื่องอะไรแต่อ่อนหรือแข็งเขาไม่ได้วัดกันที่เถียงชนะหรือแพ้ในโลกโซเชียลหรอกครับเต็มที่เลยอาร์ตเต็มที่พี่ได้ทั้งคืน
นั่นผู้คนบอกเหนื่อยนะกับการติดตามดราม่าแบบนี้แต่ก็ติดตาม แล้วยังไงต่อ
คุณอาร์ตก็โพสต์ Facebook อีกค่ะก็แคปมานะคะไอ้ข้อความที่คอมเมนต์กันนะแล้วเขียนบอก อั้มอิราวัตหรือเป็นคนให้พี่คนนั้นมายืมเงินผม ถึงเดือดร้อนแทนเขาขนาดนั้นถึงรู้ทุกเรื่องราวละเอียดขนาดนี้อันนี้สงสัยนะครับอยากฟ้องก็ฟ้องได้นะครับแต่เอาอะไรมาฟ้องนะ แต่ตอบหน่อยนะ ว่าเป็นคนให้พี่คนนั้นเขามายืมเงินหรือเปล่า
นอกจากนี้ ตอนที่คุณอั้มอิราวัตหมออั้มเนี่ยได้โพสต์ แท็กถึงทนายว่าเอาทุกเบนครับในนี้ถ้าเข้าข่าย คุณอาร์ตก็เข้ามาตอบตรงนี้ว่า
ร้อนเงินหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นคนที่ให้คนนั้นมายืมเงินผม
แล้วยังมีอีก
คุณอาร์ตก็บอกครูเก่งมากนะร้อนหรอ
อ่ะยังไงอีกเนี่ยพี่อ่านไม่เข้าใจแล้วตอนนี้เริ่มงงแล้วมันแท็กกันไปแท็กกันมาเนี่ย
ทีนี้ หมออั้มก็แคปที่คุณอาร์ตเข้าไปคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เขียนบอกว่าคุณอาร์ตเขียนว่าอ๋อ พอดีกรูก็พระเอกว่ะไว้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 เหยียดให้ขาดขาดหน่อยหมาเอ้ยหมอ ก็คือประมาณว่าคุณอ้ำมาเหยียบคุณอาร์ตว่าคุณอาร์ตเป็นพระรองที่ผมพูดถึงพระเอกกล้ามโตคุณอาร์ตก็เลยบอกว่า
เหยียดให้ขาดขาดหน่อย
พอดีกูก็เป็นพระเอกว่าหมาเอ้ยหมอ
แล้วยังไงครั้งนี้ หมออั้มเริ่มนิ่งแล้วก็ถามว่าหมายถึงข้อความนิ่งลื่น อาร์ตแน่ใจนะว่าจะเม้นแบบนี้
ซึ่งในโพสต์นี้คุณอาร์ตก็ยังไปท้าทายให้ออกรายการโหนกระแสนะคะหมออั้มก็เลยถามกลับไปว่าไปเพื่ออะไรเอาคำถามแรกก่อนอาร์ตร้อนตัวเรื่องอะไร
อ่ะ มันจะไปจบตรงไหน เมื่อคืนนี้กี่โมงเนี่ยเปิดไม่ได้ตามเลย
คือมันจบตรงที่คุณอั้มอิราวัตออกมาโพสต์ขอโทษคุณอาร์ตพศุตม์นะคะ
น้องตีความว่าจบอ่ะ ลองอ่านไปเถอะ
หรือมีอะไรต่อหลังจากนี้อีกหรือเปล่าคะ
มีสิเพราะฝั่งอาร์ตเหมือนประกาศว่าไม่จบ
จริงด้วย
เอาก่อนเอาทีละขั้น
เอาคุณอ้ำก่อน
อันนี้ตามที่ท่านผู้ชมร้องขอมาว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นนะเอาต่อไปซิ
ที่โพสต์ขอโทษคุณอาร์ตบอกเอาล่ะ ขอโพสต์ปิดทัวร์ลงแล้วนะใครโพสต์อะไรรับผิดชอบกันเองให้ได้บ้านเมืองมีขื่อมีแปไม่ใช่ใครจะทึกทักอะไรเอาเองผมโพสต์อะไรผมก็จะรับผิดชอบส่วนของผม บอกจริงๆตอนแรกตกใจเหมือนกันทำไมอาร์ตถึงร้อนตัวมาขึ้นมึงขึ้นกูในเพจนี้ก็โดนสวนไปบ้างพอหอมปากหอมคอแต่อันนี้พี่หมอเองก็ต้องขอโทษจากใจนะ
อันนี้คือคำขอโทษแล้ว
ที่โพสต์รายละเอียดเรื่องต้นทางที่ไม่เคลียร์อาจทำให้อาร์ตที่อ่านแล้วรู้สึกว่าพี่พูดถึงอาร์ต
อืม
วงเล็บตรงนี้ไม่รู้ว่าอาร์ตมีอะไรในใจหรือเปล่า
อืม
หรือเรื่องที่เล่ามันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เจอไปสอดคล้องกับสิ่งที่อาร์ตได้รับรู้มาหรือยังไงอันนี้พี่ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยแต่ที่แน่ๆที่พี่ได้ฟังมาพี่ก็ยังไม่ได้นึกถึงอาร์ตเลย
อืม อืม
แล้วอาร์ตพุ่งมาเม้นท้าทายขึ้นมึงขึ้นกูที่นี่ก็ไม่เป็นไรคงร้อนใจจริงๆแหละ แต่ก็ขอย้ำตรงนี้นะว่าที่โพสต์เรื่องเวรกรรมจริงๆไม่ได้เอ่ยถึงใคร
อืม
และถ้ายังคงเข้าใจผิดอยู่แบบนี้พี่หมอก็คงต้องขอโทษอาร์ตอีกครั้ง
อืม
ที่ทำให้กังวลหงุดหงิดและเดือดดาลแบบนี้
แล้วก็อีกกลุ่มข้อความหนึ่ง
ให้ไปออกโหนกระแสหรอพี่ไม่ไปหรอกครับไม่อยากไปรบกวนเวลาพี่หนุ่มกรรชัยเขาและพี่ไม่ใช่คู่กรณีของอาร์ตพี่ไม่รู้จะไปเถียงกันหรือไปทะเลาะกันไปเปลืองเวลารายการเพื่ออะไร
อืม
เอาเป็นว่าพี่ขอโทษละกันที่ทำให้อาร์ตเข้าใจผิดคิดว่าโพสต์ถึงอาร์ตและเรื่องมันบานปลายจนจะไม่ได้นอนกัน
อืม
ส่วนตรงนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างรับผิดชอบความเห็นตนเองให้ดีละกันพี่ไม่ขอทะเลาะกับอาร์ตแล้วพี่ยังคงสนับสนุนครอบครัวอาร์ตเหมือนเดิม
อืม
ยังซื้อประกันส่งเบี้ยประกันให้แม่อาร์ตเหมือนเดิมแบบที่เคยดูแลกันสนับสนุนกันมาเป็น10
อืม
ปี
เอาก็แปลว่าเหมือนสนิทกันมาก่อนไหม ไม่รู้นะ
เพราะว่าบอกก็ยังซื้อประกันส่งเบี้ยประกันให้แม่อาร์ตเหมือนเดิมแบบที่เคยดูแลกันสนับสนุนกันมาเป็น10 ปี
แล้วหมออั้ม อิราวัตก็ปิดท้ายว่า
นอนกันได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นอีโมจิรูปหัวใจ
นี่ไง ปรากฏว่าคุณอาร์ตพศุตม์ก็ยังโพสต์เดือดรัวๆทีเดียว
ไม่จบ บอกคนอย่างมึงอ่ะถ้าไม่ผิดไม่ขอโทษคนหรอกและกรูไม่จบ
และข้อความอีกข้อความหนึ่งอ่านได้ไหมเนี่ย น้องอ่าน สะกดพยัญชนะ ตัวสะกดให้ครบเนี่ยพอได้
พี่ยุทธลองอ่านสิคะ
ไม่ ฮะ ไปขอโทษพ่องมึงโน่นเห็นไหมมันจะลดทอนลงใช้คำว่าพ่องไง ขอโทษละกัน แล้วต่อมายังไม่จบอีก คุณอาร์ตพศุตม์เขียนว่ามึงไม่ต้องสนับสนุนครอบครัวกู
กูดูแลได้มึงกับกูไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วเรื่องของประกันกับแม่กูอย่าทำเป็นบุญคุณมึงเป็นคนได้ผลประโยชน์ทั้งนั้นทททท ไอ้จุดจุดจุด
ล่าสุดก็ปรากฏว่าหมออั้ม ได้ลบโพสต์ทั้งหมดแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ เหลือแค่โพสต์ขอโทษล่าสุด ท่านผู้ชม ทั้งหลายทั้งปวงนี้ อันนี้คือเมื่อคืนนี้แต่ก็จบลงภายในคืนเดียวนะใช่ไหม คงไม่มีอะไรต่อหรือกำลัง